ร้อยนะครับ ฝนก็ ปล่อยๆอยู่แหละนะครับ ก็คึมๆไปปล่อยอยู่เอาไม่ปล่อยแล้วทุกคน มันตกใส่ผมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันหยุดกัน แม่ โอเคเดี๋ยววันนี้พาทุกคนไป ทำงานกันนะครับเดี๋ยว วันนี้มีไปถ่ายรีวิวบ้านมือสองแถวในเมืองนะครับ แถวในเมืองแถวเนินสำลีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตามไปดูด้วยกันนะครับอันนี้ก็เพิ่งทำคลิปแนวนี้นะเดี๋ยวยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ วันนี้ไปดูบ้านแถวน่าจะแถวเนินสำลีนะครับเนินสำลีระยองนะครับตรงข้ามปั๊มปออตอ ที่เปิดใหม่นะครับแถวคอนโดออริจิน เดี๋ยวไปกันเลยตอนนี้ก็สอแววงานเข้าแล้วครับทุกคนนี่ จะไปถ่ายงาน เรียบร้อยนะครับ ตังคึ้มมาแล้วนะครับ หยิบกล้องจะรีวิวทีไรนะครับเรียบร้อยทุกที ปวดหัวเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสู้นะครับเราสู้ ว่า ไปถึงหน้างานแล้วเราจะถ่ายรีวิวแล้วก็เอาบ้านมาลงเพจได้ไหมนะครับอาชีพในหน้าเนี่ยเราต้องสู้อยู่แล้วนะเดี๋ยวคอยดูครับทุกคนว่า จะทำได้ไหมนะครับวันนี้ โอ้โหเต็มข้อเลย ซัดเต็มข้อร่อเต็มแข้งก้อนเบลเลอร์เลยนะครับขายบ้าน หน้าฝนนะครับต้องทำใจนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวสู้สู้เลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะถ่ายได้ไหมวันนี้ มาถึงแล้วครับทุกคน เอ่อ ก็เดี๋ยวขับหาบ้านก่อนบ้านอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยนะครับมี ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับ ก็ ทำเลดีนะโครงการเนี้ยนะครับถนนกว้างด้วยทุกคนดูสิ อ่ะ ปุ๊บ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  อ่าเจอบ้านแล้วอยู่ขวามือทุกคน โหบ้านกว้างสวยมากเลย นี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวผมถ่ายรีวิวให้ดูนะนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ในเพจนี่แหละนะครับแต่อันนี้คือเราก็ถ่ายการทำงานจริงของเราด้วยนะครับ ฝนก็หยุดพอดีโอ้ขับรถมา ฝนตกหนักมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมจอดรถก่อนนะ โอเคเดี๋ยวไปทำงานก่อนเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะ โอเคลงจากรถนะครับ ถึงหน้างานเรียบร้อยนะครับฝนก็ ปล่อยๆอยู่แหละนะครับ ก็คึมๆไปปล่อยอยู่เอาไม่ปล่อยแล้วทุกคน มันตกใส่ผมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันหยุดกัน แม่ นี่ เรียบร้อย ฝนตก นะครับ ฝนตกนะครับ นี่ เรียบร้อย มันเล่นผมซะแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังคิดว่าจะเอาไงกับมันดี นี่ มันตกหนักเลยทีนี้นะครับ อ่า ตั้งนานก็ไม่ตกนะนะครับ นี่แหละนะครับ นี่บ้านอยู่แค่นี้เอง เอบ้านอยู่แค่นี้เอง แต่ตอนนี้ยังทำงานไม่ได้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวรอก่อน วันนี้เราต้องได้รีวิวอะหลังเนี้ยคือต้องได้อะต้องทำให้ได้อะ เดี๋ยว รอมันก่อน ตกตกไปรอได้ทั้งวันแหละ นะครับเดี๋ยวนั่งตอบ inbox ลูกค้า ลูกค้าก็ถามมาเยอะนะวันเนี้ย นะครับ สองเพจเนี่ยตอนนี้น่าจะ สามสิบสี่สิบ inbox แล้วมั้งนะครับ นี่ ครับ เพจผมก็เพจนี้ครับทุกคน เพจนี้เพจนี้ขายบ้านมือหนึ่งมือสองระยองนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ถามหาบ้านกันมา หลายหลังเลยนะครับ เราก็ตอนนี้เราก็ทยอยรีวิวนะครับ มีทุกโซนนะครับในระยองก็เพื่อนๆคนไหนหาบ้านอยู่นะครับ ก็ ผมก็จะทยอยอ่าคัดซับคัดบ้านที่มันแบบ ทำเลดีๆทำเลโอเคนะครับ เอาเอาเอามาให้นะครับ บ้านคุ้มค่าคุ้มราคา แต่อย่างหลังเนี้ย นี่นี่ดีดีหลังเนี้ยดีแต่ ไม่ดีอย่างเดียวตอนนี้คือฝนมันตก <laughs> รีวิวไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฝนตก รอฝนหยุดกัน เดี๋ยวเจอกันครับทุกคน งานกันเถอะนะครับ ก่อนมันจะตกอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้พอทำงานได้แล้วเอ้ยแดดออกแสงมานะครับ โอเค อันนี้ ก็ เดี๋ยวเริ่มทำนะครับ อุปกรณ์ นี่นี่นะครับ กล้องแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัว gimbal นะครับ เดี๋ยว รีวิวกันนะครับ หลังนี้ อ่านะครับ หลังนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนั้นนะเห็นว่าสภาพแวดล้อมดีนะ ถนนกว้างนะครับ ทำเลดีนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวลุยงานก่อน ก็โอเคครับทุกคนเรียบร้อยดีนะครับ ก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ คือเราทำอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาล็อกบ้านคืนให้เขานะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาก็จะมานะครับ เอากุญแจ เพราะว่าผมโทรให้เขาเอากุญแจมาซ่อนไว้ให้หน่อยครับเดี๋ยวผมจะมาเข้ารีวิวนะครับ เราก็ล็อกบ้านให้เขานะครับ แล้วก็เอากุญแจไว้ให้เขานะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ใครอยากดูรีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ผมรีวิวไว้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่บ้านสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับทำเลดี นี่นะครับ ทำเลดีใกล้สวนสาธารณะนะครับหมู่บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ โอเค